สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายด้วยผมเนาะตัวนี้ก็จะเป็นHT21 3G ครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมเนาะโมแบบจ๋าๆพี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็คุณสมบัติของตัวนี้นะครับ ก็ มันจะมีข้อดีอยู่นะผม3G นี้นะผมนะ ก็ จะมีตัวต่อซับแยกให้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวซับแยกก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ใครที่อยากจะต่อก็เอาไปต่อได้เลยเนาะตัวนี้เป็น 302 นะพี่นะครับ 302 ก็ให้ต่อไฟตรงนี้นะพี่นะครับ ต่อไฟตรงนี้นะครับ บวกลบตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ผมบิดโมโนให้นะผมประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากบิดก็แล้วแต่นะครับ ใครที่ใช้แบบ 2 ดอกนะพี่นะ ถ้า 2 ดอกพี่ก็ไม่ต้องไป ใส่มันก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วอันนี้นะครับก็ ปีไมค์ก็จะมีช่องเสียบปีไมค์ด้วยนะพี่นะครับ ช่องเสียบปีไมค์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะปีไมค์ก็จะเป็นพวก อะไรวะ A อะไรวะ AMP AMP ครับผม ZK AMP นะครับผมนะก็มาเสียบเข้าตรงนี้นะผมนะเสียบตรงนี้ขาเข้าแอมนะครับขาเข้า อะไรนะปีไมค์นะครับผมนะตัวนี้ก็ขาออกมานะครับผมนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาปรับตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมี3จุดนี้ครับผมนะมีสวิตช์อยู่นะครับ3จุดนี้ให้ปรับขึ้นให้หมดเลยนะผมนะทั้ง3ตัวเลยนะผมนะครับแต่ถ้าไม่ใช้ปีไมค์แล้วใช่ไหมเราก็มาถอดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรง ดันลงนะผมนะดันลงให้หมดทั้ง3ตัวเหมือนกันนะเหมือนมันเป็นสะพานเฉยๆนะผมนะเราตัดออกเฉยๆนะครับ ตัดออกเพื่อตัดออกจากสัญญาณบลูทูธนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะพี่นะ ในเรื่องของเสียงครับผมนะตัวนี้ผมได้แก้ เสียงกลางนะผมนะเบสออกเสียงกลางเยอะนะครับ ก็ เอาในกลางให้กลางมันพุ่งขึ้นนะครับผมใสขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เสียงเบสนะครับ ผมตัวนี้เป็น 3G ค่อนข้างที่จะเบสแข็งแบบกระด้างหน่อยนะครับ ก็ ผมก็ได้ทำการปรับให้นุ่มขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นนะครับผมนะประมาณนี้นะพี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมแต่ส่วน 2G 2G มันจะนุ่มอยู่แล้ว แต่ว่านุ่มอยู่แล้ว แต่มันนุ่มเกินนะครับผมนะครับ มันไม่ลอยนะพี่นะครับตัวนี้ผมก็ได้โมประมาณนี้นะพี่นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ สั่งจองเข้ามาในเพจนะผมนะครับ ประมาณนี้พี่นะครับสวยๆนะพี่นะไม่ต้องห่วงนะพี่งานแบบละ